ค่ะ สวัสดีนักเรียนอีกครั้งนะคะ ค่ะ วันนี้ เราจะมาทบทวนแล้วก็บทเรียน Montessori นะคะ ในหมวดภูมิศาสตร์เรื่องสถานะสสารของของแข็งในชุดที่สองนะคะ อ่ะจากการที่เราทำลงมือทำกิจกรรมแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าของแข็งเนี่ยเป็นอะไรลูก เป็น อะไรคะ เป็นสสารที่มีลักษณะแตกต่างนะคะ จากแก๊สหรือของเหลวอ่ะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะขึ้นขอสรุป ขึ้นสไลด์ตรงนี้ให้ดูนะคะอ่ะ เดี๋ยวครูมีสไลด์สรุปให้ฟัง อ่ะตอนนี้คุณครู แชร์หน้าจอสไลด์ให้เห็นไหมคะ เห็นไหมลูก
เห็นค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
เห็น
อ่ะ เดี๋ยวคุณครูขอชี้แจง ในส่วนหนึ่งก่อนนะคะ สถานะสสารเนี่ยถ้าเรา จะรู้จักกันเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสามสถานะนะคะแต่วันอาสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เราเรียนสถานะสสารของของแข็งนะคะแล้วเรายังมีอีกสองสถานะนะคะสถานะสสารของของเหลวและแก๊สนะคะซึ่งจะเรียนในครั้งถัดไปแล้วก็เหมือนเดิมครูจะมีชุดกิจกรรมให้นะคะอ่ะหลังจากนี้นะคะอ่ะทีนี้ คุณครูขอสรุปตรงในส่วนนี้นะคะจะเห็นว่า อ่ะขอเดี๋ยวขอ ขึ้นสไลด์ใหญ่ๆให้แล้วกันถ้าใครมองไม่เห็นยังไงก็ช่วยแจ้งครูด้วยนะคะ เพื่อจะได้เห็นชัดเจนขึ้นอ่ะทีนี้มาดูค่ะสถานะของสสาร นะคะ ที่เราได้ศึกษากันมาเมื่อสองอาทิตย์นี้นะคะของแข็งนักเรียนจะเห็นว่าของแข็งเนี่ยที่เราทดสอบไปนะคะ อ่ะเมื่อวานจะเห็นว่า เราจะเห็นว่ามันมีรูปร่างที่คงที่ใช่ไหมคะก้อนหินหรือลูกแก้วที่เราได้ทดลองไปนะคะนอกจากนี้มีรูปร่างคงที่เวลาเราหมุน
หลุด
หมุนในแก้วใช่ไหมคะ ก้อนหินก็ที่อยู่ในแก้วมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรคะอนุภาคลูกอนุภาคเรียงชิดกันอ่ะดูตัวอย่างที่คุณครูใช้ลูกศร ลูกศรชี้ตรงนี้นะคะเราเรียกว่าอนุภาคนะคะเรียงชิดติดกันนะคะทำให้อนุภาคของสารเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เพราะฉะนั้นสถานะสสารเนี่ยจึงมีปริมาตรนะคะปริมาตรและรูปร่างที่คงที่นักเรียนจะเห็นว่าถ้านักเรียนอ่ะไม่ใช้ก้อนหินใช้อย่างอื่นได้ไหมคะ ได้ไหมคะได้เราไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วลูกปิงปองก็ยังได้นะคะแล้วเวลานักเรียนเอาใส่ในแก้วหรือใส่ในภาชนะที่นักเรียนทำการทดลองเมื่อวานนี้นะคะมันก็ยังทำไมลูกมีรูปร่างเป็น ลูกแก้วลูกปิงปองหรือก้อนหิน ใช่หรือไม่นอกจากนี้รูปร่างมันเปลี่ยนแปลงไปไหมคะ เปลี่ยนแปลงไหมคะพอเวลาเราเคลื่อนที่วัตถุเปลี่ยนแปลงไหมลูก
เปลี่ยนแปลงค่ะ
ฮะพอเราเคลื่อนเอาเคลื่อนที่นะคะ ของแข็งพอเวลาเราหมุนหรือเราเคลื่อนที่รูปร่างมันเปลี่ยนแปลงไหมคะ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ใช่ค่ะรูป
ไม่เปลี่ยนค่ะ
รูปร่างนะคะรูปร่างคงที่รูปร่างคงที่ตรงนี้นะคะแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงก้อนหินพอเราเอาอยู่ในแก้วหรือในภาชนะในถ้วยชามมันก็ยังเป็นรูปอะไรลูกก้อนหินอยู่ ใช่ไหมใช่ไหมคะอ่ะหรือ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วนักเรียนจะเห็นว่าเวลาเราหมุนไปหมุนมานะคะเราเอียงซ้ายเอียงขวาคือเคลื่อนที่เอาวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ไป ตรงนี้มันก็อยู่ชิดกัน ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมคะเหมือนเขาเรียกว่าอนุภาคตรงนี้ลูกนะคะอนุภาคเรียงชิดติดกันนั่นเองนะคะทำให้ทำไมคะนอกจากนี้อนุภาคของสารเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ได้จึงมีปริมาตรและก็รูปร่างที่คงที่นั่นเองอ่านครูยกตัวอย่างนะคะอันนี้นักเรียนโครงสร้างภายในสสารที่มีอนุภาคเรียงชิดติดกันของสถานะสสารของของแข็งอ่ะ ดูที่ครูวงกลมอันนี้ครูยกตัวอย่างมานะคะอนุภาคนะคะเขาเรียกว่าอนุภาคจะเห็นว่ามันจะชิดติดกันเลยไม่ได้มีพื้นที่ว่างเลยใช่ไหมคะ อ่ะหรือ อ่ะขอยกตัวอย่างเมื่อชุดอ่ะสัปดาห์ที่แล้วนะคะชุดที่หนึ่ง นะคะครูเห็นนักเรียนหลายคนนะคะ ที่นักเรียนใช้ค้อนทุบ ก้อนอิฐหรือก้อนหินใช่ไหมคะพอมันแตกออกมาแล้วนักเรียนเห็นโครงสร้างภายในของมันไหมลูก นะคะใช่ค่ะโครงสร้างภายในของมันมันจะติดกันเลยใช่ไหมคะไม่ได้มีพื้นที่เลยนะคะถ้าเกิดว่าเราเอานิ้วไปสัมผัสลูกนิ้วไปสัมผัสอ่าของแข็งเนี่ยมันจะมันก็จะแข็งมันไม่สามารถนิ้วนิ้วเราไม่สามารถผ่านวัตถุไปได้ ใช่ไหมคะแต่แตกต่างกับถ้าเราเอามือหรือนิ้วเราไปสัมผัสกับน้ำคุณครูยกตัวอย่างน้ำ มือหรืออ่านมือเนี่ยเราไปสัมผัสกับน้ำมือเราสามารถผ่านน้ำได้ไหมลูก ได้ไหมคะ
ได้ครูได้
อ่า
ได้
นั่นแหละ
ครูได้
ค่ะ
ใช่ค่ะลูกนั่นแหละคือความแตกต่าง พอเห็นพอเข้าใจยังคะอ่าเรามาดูโครงสร้างนะคะ ในส่วนหนึ่งอ่ะอันนี้อ่างครูยกตัวอย่างสถานะสสารของแข็งไม่ว่าจะเป็นเหล็กสแตนเลสนะคะ ไม้ทรายพลาสติก หิน ยางอ่ะมีมีอย่างอื่นอีกไหมคะ นอกจากที่คุณครูยกตัวอย่างภาพตัวนี้ สสารที่อยู่ในสถานะของแข็ง
ลูก
เอาสิ่งที่เราอยู่ในบ้านเราก็ได้ตอนนี้ค่ะ
แก้วค่ะ
โทรศัพท์ โทรศัพท์ใช่ไหมคะ ของแข็งไหมคะ โทรศัพท์
ของข่าวครู
ใช่อะไรอีก
ลูกแก้วก็ของแข็งค่ะ
ใช่ค่ะ ปากกา ใช่ไหมคะ
กบเหลาค่ะ
อ่าปากกากบเหลายางลบ ใช่ไหมคะ จะเห็นว่าสถานะเหล่านี้คือสถานะสสาร
ครูต้องบลูทูธครูบลูทูธครูบลูทูธ
ของของ แข็งอ่ะพอนี้พอจะสรุปได้ได้ยังชุดที่ทั้งชุดที่หนึ่งแล้วก็ชุดที่สองนะคะเวลานะมันจะมีบันทึกผลการทดลองนักเรียนสรุป
ครูบลูทูธครู ผม ครูเพื่อน อยู่ใน จากห้องน้ำเจี๊ยบ
สรุปไปได้เลยนะคะอ่ะทีนี้มีใครที่จะถามในชุดกิจกรรมชุดที่หนึ่งหรือชุดที่สองไหมคะ ใครที่ยังไม่ส่งนะคะ ส่งงานด้วยนะคะอ่ะมีใครที่จะสอบถามไหมคะ
ไม่มี
ค่ะ
อ่ะแล้วคนอื่นนะลูกมีใครจะสอบถามไหมคะ สงสัยในชุดกิจกรรมไหนไหมคะ
ไม่ค่ะ